ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูพบโซเซียดาดวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม 68 แมนยูเหลือความหวังโทฟี่รายการสุดท้ายในยูโรปาลีกหลังเลกแรกออกไปเก็บผลเสมอ นัดนี้เล่นในบ้านต้องชนะเรอัลโซเซียดาดสถานเดียว ยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 แมนเต็ดจากอังกฤษปะทะเรอัลโซเซียดาดจากสเปน เวลา 3 นาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 3 สนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดรูเบน อโมริมได้ข่าวดีเมื่อ 2 มิดฟิลด์มาเนล อูการ์เต้กับเมสันเมาส์ต่างฟิตกลับมาซ้อมแล้ว โดยเฉพาะรายหลังหลุดทีมมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อน อย่างไรก็ตามจากการซ้อมมือล่าสุดไม่มีทั้งสองกองหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์และเลนี่โยโรจึงต้องใช้วิกเตอร์ลินเดเลิฟเล่นเซนเตอร์แบ็กช่วยมัตไทเดลิกรวมถึงนุแซมาซาอุยที่จะลงมาช่วยแนวรับเนื่องด้วยแพทริกดอกูกลับมาจากโทษแบนในประเทศแดนหน้าซอดอบลาสมุดฮอยลุนที่ยิงไม่ได้ 19 นัดติดส่วนชิโดโอบีไม่ได้ลงทะเบียนรายการนี้คงต้องใช้โจชัวเซิร์กซีคนยิงนำในเลกแรกยืนหน้าเป้าเคียงข้างด้วยคริสเตียนเอลิกเซนอเลฮันโดกานาโชส่วนกัปตันบรูโน่แฟร์นันคุมกลางช่วยกาซิมิโร่นอกนั้นยังไร้ตัวเจ็บเดิมๆทั้งคอบบี้ไมนูลุคชอจอห์นนี่อีแวนอัลไตบายินดีทอมฮีตันตลอดจนลีซันโดมาติเนสและอามัดเดียโลปิดเทอมเรียบร้อย เรอัลโซเซียดาดอีมาโนอัลกวาซิลยกพลมาเยือนแมนเชสเตอร์โดยไม่มีจอห์นปาเชโก ลูก้าซูซิตและจอห์นอารัมบูรูด้วยปัญหาบาดเจ็บแต่ได้อัลบาโรโอริโอโซลาอาเซนซาคายานฟิตกลับมาติดทีมรวมถึงมาตินซูบิเมนดี้คีย์แมนมิดฟิลด์ที่ป่วยวืดบูเลกแรกนอกนั้นยังมีตัวหลักที่ได้พักในเกมลีกพ่ายเซบีย่าคาบ้านต่างพร้อมคัมแบ็กไม่ว่าจะเป็นทาเคฟุสะคุโบะอันเดบาเรเนเชียและกัปตันมิเกลโอยาซาบาวคนยิงจุดโทษตีเสมอในนัดก่อน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 3-4-3 อันเดโอนาน่า นุแซมาซาอุย มัตไทเดลิก วิกเตอร์ลินเดเลิฟ ดิโกดาโล กาซิเมโร บรูโน่แฟร์นัน แพทริก ดอกู คริสเตียน เอลิกเซน โจชัวเซิร์กซี อเลฮันโด กานาโช เรอัลโซเซียดาด 4-3-3 อเล็กซ์ เรมิโร อาริด เอลุสตอนโด อีกอร์ ซูเบลเดีย นายเอฟ อาเกรต ชาบี มุนยอสเบนยาตูริเอนเตส มาติน ซูเบเมนดี้ บราอีส เมนเดส ทาเคฟุสะคุโบะ มิเกล โอยาซาบาว อันเด บาเรเนเชีย ความน่าจะเป็นของเกม แมนยูดูเหมือนจะแกว่งๆ แต่เอาเข้าจริงแล้วทรงเริ่มมา ขาดแค่ความละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ทรงนี้มองว่าไม่น่าแพ้ แต่จะดีพอจัดการเรอัลโซเซียดาดในเวลา 90 นาทีเลยหรือไม่ต้องรอลุ้น ผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดเสมอเรอัลโซเซียดาด 1-1 อูกาเต้และเมาส์ซ้อมแม็กควายอย่างวืดแมนยูใจชื้นหลังมาเรโออูกาเต้ลงซ้อมได้แล้วเช่นกับเมสันเมาส์ก่อนเกมต้อนรับเรอัลโซซิดาดทำศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัด 2 วันพฤหัสบดีนี้ ขณะที่แฮร์รี่แม็กควายกับเลนี่โยโรยังบาดเจ็บสำหรับสถานการณ์ล่าสุดของผีแดงเมื่อ 12 มีนาคมสกายสปอร์ตรายงานว่าอูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยลงซ้อมได้แล้วหลังหายไปจากทีม 2 นัด เนื่องจากบาดเจ็บจากเกม FA คัพรอบ 5 นัดแพ้การดวลลูกโทษต่อฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนอกจากนี้แมนเต็ดยังได้เมาส์กองกลางอังกฤษที่ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่ปี 2025 กลับมาซ้อมได้เช่นกันหลังเจ้าตัวเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาไปตั้งแต่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในเดือนธันวาคม อย่างไรก็ดีแม็กควายซึ่งเดี้ยงในเกมเดียวกับอูกาเต้และพลาดการลงสนาม 2 เกมเช่นกันในเกมแรกที่บู๊กับเรอัลโซเซียดาดและเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์เสมอกับอาร์เซนอล 1-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยังลงซ้อมไม่ได้เช่นกับโยโรกองหลังเฟรนช์แมนที่เจ็บจากเกมปะทะกับปืนใหญ่เมื่อวันอาทิตย์ด้านแพทริกดอกูแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กซึ่งติดโทษแบนเฉพาะเกมในประเทศสามารถลงเล่นกับเรอัลโซเซียดาดได้เช่นเดียวกับเกมแรก รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูสะกิดให้ 5 นักเตะพิสูจน์ตัวเองในสนามหลังเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมเผยผ่านสื่อว่าได้ค่าแรงสูงเกินไปเซอร์แรดคลิฟให้สัมภาษณ์กับ BBC เมื่อวันก่อนว่ามี 5 นักเตะของทีมที่ได้ค่าแรงสูงเกินไปแต่มีผลงานไม่ดีพอพร้อมเผยชื่อออกมาเสร็จสรรพว่าประกอบไปด้วยกาซิเมโร อองเดโอนาน่า ราสมุสฮอยลุน อันโตนี่และเจดอนซานโชต่อกรณีดังกล่าวอโมริมหนีไม่พ้นถูกสื่อสอบถามความเห็นของเจ้าของทีมที่มีต่อนักเตะโดยกุนซือโปรตุเกสชี้ว่าทั้งหมดสมควรพิสูจน์ให้เห็นถึงผลงานในสนามผมคิดว่าเราต้องยอมรับความจริงในตอนนี้ว่าทุกคนรวมทั้งผมและนักเตะทั้งหมดโชว์ฟอร์มได้อย่างตกต่ำในซีซั่นนี้ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอและผมรวมตัวเองเอาไว้ด้วยอโมริมกล่าวเมื่อ 11 มีนาคมเรากำลังพูดถึงนักเตะอย่างกาเซมิโร่ซึ่งได้แชมป์มาครบแล้วและเรารู้ว่านักเตะของเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้เขาต้องเปลี่ยนใจตัวเองและเปลี่ยนความคิดของผู้คนหากคุณเป็นนักเตะชั้นยอดที่เล่นให้สโมสรนี้รวมทั้งผมด้วยและหลายคนบอกว่าผมไม่ดีพอสำหรับสโมสรความรู้สึกของผมก็คือคุณต้องเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในการซ้อมผมรู้สึกว่าพวกเขากระหายเต็มที่โดยเฉพาะการลงเล่นในวันพรุ่งนี้พร้อมกันนี้อาโมริมเอ่ยถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเซอร์แรดคลิฟด้วยว่ามันดีมากตั้งแต่วันแรกเราตรงไปตรงมาต่อกันผมรู้สึกถึงการสนับสนุนจากบอร์ดและโดยเฉพาะเซอร์จิมสุดท้ายแล้วนายใหญ่ผีแดงยืนยันว่าลูกทีมไม่ได้คิดมากกับการถูกเจ้าของสโมสรคอมเมนต์ไม่มีอะไรผมไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรผมรู้สึกสนุกกับการซ้อมในวันนี้ ดอกูมั่นเหมาะกับแท็กติกอโมริมแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายดาวโรจน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันตนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและที่จะเล่นในสไตล์ที่เหมาะกับระบบของรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสและกระหายยิงประตูให้ได้เยอะๆฟูลแบ็กทีมชาติเดนมาร์กถือเป็นนักเตะคนแรกที่อโมริมเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมหลังเจ้าตัวเข้ามารับหน้าที่กุมบังเหียนปีศาจแดงเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาดาวเตะอนาคตไกลวัย 20 ปีถือเป็นแบ็กซ้ายที่เล่นได้ประทับใจแฟนบอลผีแดงอย่างมากเพราะมีสไตล์การเล่นเกมรุกที่รวดเร็วและดุดันขณะเดียวกันก็เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นดอกูซึ่งเพิ่งโดนใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมตช์ชนะอิปสวิชทาวน์เปิดใจงานแถลงข่าวก่อนเกมรับมือเรอัลโซซิดาดศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ว่าตนเหมาะที่จะเล่นตามแท็กติกของอโมริมเพราะระบบนี้เน้นการเล่นเกมบุกเป็นส่วนใหญ่ผมเคยเห็นสิ่งที่รูเบนทำกับสปอร์ติ้งลิสบอนและผมเห็นแนวคิดของเขามันเป็นระบบที่เน้นการเล่นเกมรุกผมอยากเล่นกับระบบนี้และต้องการวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษรวมทั้งยิงประตูให้ได้เยอะผมอยากเล่นเกมรับด้วยเช่นกันผมไม่มีตำแหน่งไหนเป็นพิเศษมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้านายผมไม่มีปัญหาที่จะเล่นทั้งสองฝั่งอดีตดาวเตะเลเช่กล่าวทิ้งท้าย แมนยูเหนือโซเซียดาดซูเปอร์คอมวิเคราะห์ผลยูโรปาลีกฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 เตรียมกลับมาเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ในคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมนี้หลังจากเล่นเลกแรกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ออปต้าบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 โดยให้แมนยูมีโอกาสชนะมากกว่าเรอัลโซเซียดาดหลังเกมแรกที่สเปนเสมอกัน 1-1 ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ให้โอกาสแมนยูเป็นผู้ชนะอยู่ที่ 50.4% ส่วนโซเซียดาดมีโอกาสชนะ 24.5% ขณะที่โอกาสเสมอกันอยู่ที่ 25.1% ฮอยลุนติดโผ8นักเตะแมนยูสอโดนโละหลังจบซีซั่นเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจนว่าต้องการพาปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในปี 2028 โดยหวังใช้โมเดลเดียวกับที่ลิเวอร์พูลสร้างทีมจนประสบความสำเร็จนอกจากนั้นอภิมหาเศรษฐีแห่งเมืองผู้ดียังเผยชื่อนักเตะที่ทำให้สโมสรเสียเงินไปมากเมื่อเทียบกับผลงานในสนามที่ไม่ดีพอหลังสโมสรอยู่ในช่วงปรับลดรายจ่ายหลายๆด้านเพื่อลดบัญชีตัวแดงซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอด 5 ปีหลังขณะที่เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนยูมีโอกาสจะโละ8นักเตะออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายโดยคนแรกคืออันโตนีปีกบราซิเลียนที่เวลานี้โดนส่งไปให้เรอัลเบติสยืมใช้งานนักเตะคนที่ 2 ที่คงต้องเก็บข้าวของลาโรงละครแห่งความฝันคือกาเซมิโร่กองกลางแซมบ้าที่เวลานี้รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 175,000 ปอนด์แข้งรายที่ 3 ที่มีโอกาสโดนปล่อยคือราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ฟอร์มตกสุดๆและหมดความมั่นใจหลังยิงไม่ได้มา 20 เกมติดต่อกันส่วนรายที่ 4 คือเมสันเมาส์กองกลางชาวอังกฤษที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดส่วนอีก 4 คนที่คงต้องย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดคือคริสเตียน เอริกเซน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ จอห์นนี่ อีแวน และทอม ฮีตันที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ CEO ผีรับสนามใหม่เสี่ยงกระทบทุนเสริมทัพโอมาเบลาดา CEO แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับมีความเสี่ยงที่การก่อสร้างสนามใหม่จะส่งผลกระทบต่อเงินทุนเสริมทัพของสโมสรแต่แสดงความมั่นใจพวกเขาจะสามารถหาวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอังคารที่ผ่านมาปีศาจแดงประกาศแผนก่อสร้างสนามใหม่ความจุ 100,000 ที่นั่งภายในเวลา 5 ปีข้างหน้าโดยใช้เงินทุน 2,000 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์เคยเจอปัญหาไม่สามารถทุ่มเงินเสริมทัพได้เต็มที่ในระหว่างสร้างสนามใหม่เบลาด้าในฐานะหัวหน้าผู้บริหารยูไนเต็ดสัมภาษณ์สื่อล่าสุดถูกถามความเห็นมีความเสี่ยงที่เราจะเป็นแบบนั้นแน่นอนมันคือสิ่งที่เราต้องการหลีกเลี่ยงเราไม่ต้องการขัดขวางความสามารถในการลงทุนเพื่อทีมของตัวเองเราต้องการให้ทีมสามารถแข่งขันเพื่อชิงชัยต่อไปในระหว่างสร้างสนามใหม่ มีหลายวิธีสำหรับทำแบบนั้นหนึ่งในเรื่องที่เรากำลังพิจารณาคือการลดกำหนดเวลาก่อสร้างให้สั้นลงเพื่อให้เราได้สนามใหม่ภายใน 5 ปีนั่นคือความทะเยอทะยาน ระหว่างเวลานั้นด้วยการจัดระเบียบทางการเงินให้สโมสรกลับมาทำกำไรเราเชื่อว่าทีมจะพร้อมอย่างมากสำหรับแข่งขันเพื่อความสำเร็จข้อได้เปรียบสำคัญมากคือสโมสรนี้มีฐานแฟนบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นทำให้เรามีความสามารถสำหรับเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของการสร้างรายได้ เบลาด้ายังกล่าวถึงอนาคตรูเบน อโมริมผู้เหลือสัญญาถึง 2027 หวังว่าเราจะได้เปิดสนามใหม่โดยมีรูเบนเป็นเฮดโค้ชเมื่อเป็นเรื่องของแผนการเสริมผู้เล่นเราไม่ต้องการคอมเมนต์มากนักแต่ไอเดียของเราคือการนำผู้เล่นที่มีความอเนกประสงค์ซึ่งสามารถปรับตัวได้กับหลายระบบรูเบนบอกไว้เช่นกันแผน 3-4-3 ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เป็นไอเดียและแนวทางฟุตบอลที่เขาต้องการเห็นจากทีมเขาต้องการเห็นทีมที่เน้นเกมรุกและการครองบอลมากขึ้นการทำแบบนั้นคุณต้องการนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งและสามารถปรับตัวกับวิชั่นของรูเบนนั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามทำในอีกหลายปีข้างหน้า